สวัสดีครับ ผมเผ็ดเอง <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับการรีวิวเกมกับเกมที่มีชื่อว่า The Last Faith ความศรัทธาสุดท้าย กับพ่อหนุ่มเอริกใส่ชุดโค้ทสีดำและหันหลังเวลาคุยโคตรเท่ เอาละครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลย The Last Faith เป็นเกมแนว Metroidvania เหมือนกับเกม Castlevania ถ้าใหม่ๆหน่อยก็ Hollow Knight Bahamut สำหรับคนไม่รู้จักแนวเกม Metroidvania ก็คือเกมผจญภัย สอง มิติ ที่มีซ้ายกับขวาและเดินทางได้อย่างอิสระ แต่เรายังไปไหนมากไม่ได้ เพราะว่าบางที่จะต้องใช้อุปกรณ์เฉพาะ เช่นกุญแจ เชือก หรือความสามารถอื่นๆเราถึงไปพื้นที่ใหม่ได้ ระดับความยากของเกมนี้ค่อนข้างยากในช่วงแรก แต่ช่วงหลังเวลาเลเวลเราเยอะนี่สบายครับ โดยเกมนี้ก็มีการต่อสู้ แก้ปริศนา กระโดดให้ตรงจังหวะ แต่เขาจะเน้นการต่อสู้มากกว่า มีการอัพเลเวล ซึ่งการอัพเลเวลกับอาวุธนี่มันเกม Souls ชัดๆ มีอาวุธที่หลากหลาย มีปืน มีเวทมนต์ มีการเคาน์เตอร์ มีการ parry สำหรับสายบู๊ล้างผลาญแล้วน่าจะชอบ ภาพในเกม เกมนี้เป็นภาพ สอง มิติ กราฟิกแบบ pixel art แต่มีความสมส่วนและสมจริง โทนภาพออกหม่นๆ ดิบเถื่อน แต่ไม่แหวะ มีเลือดนิดหน่อย แอนิเมชันตัวละครในเกมก็ลื่นไหล monster ก็ออกแบบมาแบบขยัน ไม่ย้อมสี และเข้ากับตน โทนเกม ภาพพื้นหลังก็สวยงามตั้งใจทำ มีทั้งฉากเมือง ฉากเมืองนี่มันเมืองยานำใน Bloodborne ชัดๆ มีทั้งโซนหิมะ ในปราสาท ในถ้ำ ในโบสถ์ เอาเป็นว่าสวยหมดเลยครับ โดยโทนเกมจะอยู่ในยุโรปยุคกลาง ครั้งที่ศาสนาเป็นใหญ่ และมีศิลปะแบบโกธิก พวกโบสถ์ พวกพระเจ้า พวกปีศาจอะไรพวกนี้ เสียงเกมนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ดี เสียงประกอบ เสียงเอฟเฟกต์อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ตัวเอกเวลาสู้ก็มีเสียง ตอนฟันก็อืม ตอนปล่อยพลังก็เอื้อ ตอนฟันก็เอื้อก ตายก็เอื้อ ซึ่งคุณฟังดูเหมือนตลกนะครับ แต่ในเกมแนว pixel art เนี่ยมันไม่ค่อยมีเสียงกัน เสียงอย่างอื่นก็ดูดีตามมาตรฐาน ทั้งเสียง skill เสียงเวทมนต์ เสียงปืน แต่เสียงปืนมันดูแบบป๊อปแปะยังไงยังไงไม่รู้ เสียงพื้นหลังของเกมนี้ก็กลืนกับบรรยากาศ อาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมาก แต่ก็เข้ากับตัวเกมที่มีแนวมนๆ เสียงก็อือฮาแบบเหมือนอยู่ในโบสถ์ แต่เพลงสู้บอสก็ดูยิ่งใหญ่อลังการแบบออเคสตรา มีเพลงห้อง save ด้วย นอกจากนั้นเกมนี้ยังมีเสียงพากย์ตัวละครทุกตัวในเกม ทั้งตัวเอกร้ายหรือแม้กระทั่ง เอ็น พี ซี ทุกคนที่เราคุยได้ก็จะมีเสียงพูดด้วยเช่นกัน นั่นก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เกมนี้ค่อนข้างแพงด้วยครับ เนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องเกมนี้ค่อนข้างยาก เพราะตัวเกมจะไม่ได้บอกเรามาตรงๆ ต้องไปหาตามอ่านจากเอกสาร จากไอเทม คุยกับ เอ็น พี ซี แบบเดียวกับพวกเกม Souls เก่าๆเลย ถ้าให้ผมอธิบายย่อๆตามความเข้าใจผมเกี่ยวกับเนื้อเรื่องเกมนี้ก็ มีการแย่งชิงพลังต้องห้ามและตั้งตัวเป็นสมมติเทพ มีสองฝ่าย ต่างคนต่าง หลอกลวง
Only they can commit to such.
สร้างลัทธิ พยายามแสวงหาพลัง จนเมืองชิบหาย ผู้คนกลายเป็นปีศาจกระหายเลือด และพระเอก เอริกก็ติดคำสาปด้วยเช่นกัน
If they are able,
ทางรอดเดียวของเขา
their pledge shall be rewarded.
คือค้นหาและทำลายต้นตอของคำสาป เทพจอมปลอม การหลอกลวง ศรัทธาพวกนี้ควรเป็นศรัทธาสุดท้าย ไม่สมควรมีอีกต่อไป
Salvation.
เดินหน้าล้างบางให้เฮี้ยน Gameplay ใครเคยเล่นเกมบาฮามุตมา จะเล่นเกมนี้ได้อย่างแทบจะทันที เพราะมีหลายอย่างที่คล้ายกัน พวกระบบเลเวล อาวุธ พลังโจมตี จะคล้ายกับเกม Souls ซึ่งคุณก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ คุณดูชื่อทีมพัฒนา โคมิโซเกม แต่เขาก็มีปรับนู่นปรับนี่นั่นให้เข้ากับเกมตัวเอง ก็อย่างที่ผมเคยบอกนะครับ ผมไม่รังเกียจเกมที่ลอกเลียนแบบแนวเกมหรอกครับ เพราะถ้าปรับให้มันสนุกมันก็แตกต่างแล้วก็สนุกด้วย เอ้านอกเรื่องไปไกลกลับมาที่ gameplay ของเกมนี้ แน่นอนครับว่าเกมนี้ตายตังตก ถ้าตายอีกรอบเงินก็หาย โดยเงินพวกนี้ใช้ สาม อย่าง ใช้อัพเลเวล ใช้อัพอาวุธ และใช้ซื้อของ โดยเลเวลกับอาวุธก็คล้ายกับเกม Souls เริ่มมาที่ระบบเลเวล ก็จะเลือกได้ว่าเราจะอัพอะไร ก็จะมีพลังชีวิต Strength Dex พลังเวทและปืน อาวุธก็จะแรงตามค่าที่ต้องการของอาวุธนั้นๆ เช่น อาวุธขวานต้องการ Strength ยิ่งอัพ Strength ยิ่งแรง ดาบต้องการ Dex ยิ่งอัพ Dex ยิ่งแรง อาวุธแต่ละชนิดก็จะมีท่าโจมตีธรรมดากับท่าโจมตีพิเศษที่ต้องใช้ mana ส่วนพวกปืนก็อย่าไปหวัง damage อะไรมากนะครับ มันไม่ค่อยแรงแถมกระสุนหมดด้วย ที่หวังได้ก็คือเวทมนต์นี่แหละ ใครอัพ INT เยอะๆนี่โคตรแรง โดยเกมนี้ก็มีธาตุต่างๆด้วย ทั้งไฟ ไฟฟ้า เลือด น้ำแข็ง ความมืด โดยธาตุพวกนี้ก็จะติดสถานะกับศัตรู และเราก็สามารถติดสถานีได้ด้วยเช่นกัน แต่ละธาตุก็จะมีเอฟเฟกต์ที่ต่างกันอีก ก็เพิ่มความหลากหลายของตัวเกมได้มากขึ้น อาวุธบางชนิดจะสามารถเคลือบได้ด้วย จะเอาธาตุไหน โดยการต่อสู้ช่วงแรกๆเราก็ได้แค่ฟันเฉยๆกับใช้ท่าของอาวุธนั้นๆ หลังๆก็จะมีเวทมนต์ที่มากขึ้น การแปลงร่าง การ parry การตั้งโล่ การ buff ตัวเองอีกมากมาย ต่อมาที่การผจญภัย เกมนี้คือเกม Metroidvania เกมจะไม่ได้ชี้บอกว่าเราต้องไปทางไหน อย่างเช่น เราฆ่าบอสนี้แล้วเราสามารถกระโดดได้สองชั้น แต่เราจะไปกระโดดสองชั้นที่ไหนล่ะ และเราจะไปที่ไหนต่อ เรื่องนี้เกมไม่ได้บอกครับ คุณต้องออกสำรวจเดินทางไปเรื่อยๆ สำรวจให้ครบ แล้วก็ต้องจำว่า map ที่เราผ่านมาเนี่ยเราขาดอะไร เราขาดสลิง เราขาดเชือก หรือเราขาดกระโดดสองชั้น คุณก็ต้องจำให้ได้ งั้นคุณก็ไปต่อไม่ได้ ไม่งั้นคุณก็วนไปเรื่อยๆ หาไม่เจอ ไม่งั้นก็เปิด YouTube โดยเกมนี้ถึงจะมี platformer หรือการกระโดดให้ตรงจังหวะ แต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ พวกฉากโหดๆกระโดดให้ตรงจังหวะแบบเป๊ะๆนี่ มีน้อยครับ มีไม่เยอะ ส่วนที่ยากของเกมนี้ก็คือการสู้กับศัตรูเนี่ยแหละครับ ในช่วงแรกๆเนี่ยเลือดเราโคตรน้อยเลยครับ โดนตีสองสามทีก็ตายแล้ว แถมตัวเรายังตีเบาๆนั่นเราต้องหนีในบางครั้ง แต่ถ้าคุณค่อยๆเล่นค่อยๆสู้แบบฆ่ามันให้หมดทุกตัวฆ่าล้าง map ตายอีกก็กลับมาฆ่าล้าง map ให้หมด คุณก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆ ในช่วง late game คุณจะฟินมากครับ ใครที่รังแกคุณคุณกลับไปตบให้ยับ ตบทีเดียวก็ตายเกลี้ยงยกฐาน นี่สินะ ความรู้สึกของการบดขยี้ผู้อ่อนแอ ส่วนการสู้บอสเกมนี้ ก็สนุกครับ โอ้โทษทีครับ ลองโควิด โดยการสู้บอสในเกมนี้ก็ไม่ได้ยากมาก แต่ก็มีความท้าทาย โดยบอสจะโจมตีเรา จากนั้นบอสก็จะยืนอยู่นิ่งๆ เดินไปเดินมาให้เราตี และบอสก็ค่อยๆโจมตีใหม่ เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเลือดบอสเหลือครึ่งหลอด ก็จะมีการเพิ่ม moveset มาใหม่ และการโจมตีที่ให้เราโจมตีได้น้อยลง ในช่วงแรกๆนี่ต้องหลบให้ดีเลยนะครับ โดนทีสองทีนี่ก็จะตายแล้ว แต่ช่วงหลังๆนี่มาไปเถอะ คุณยืนเฉยๆ โดนตีเป็นสิบทีก็จะตาย ถ้าคุณยังสู้ไม่ได้ก็ไปฟาร์ม ซึ่งจริงๆผมจะบ่นเรื่องธาตุน้ำแข็งที่ศัตรูใช้ใส่เรานะครับ มันโคตรขี้โกง เราโดนทีสองทีแข็ง แข็งเสร็จแล้วก็เป็นเป้านิ่ง โดนโจมตีฟรี ตายอย่างเดียว หลังจากเขียนสคริปต์นี้เสร็จ หนึ่งวันให้หลังเกมอัปเดต หนึ่งจุดหนึ่ง เยี่ยมไปเลย สุดท้ายเกมนี้ก็เป็นเกมที่สนุกและสมดุลนะครับ สมดุล สมดุลมั้ง เอาเป็นว่าเกมนี้เหมือนจะยากนะครับ แต่ก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น แต่ผมชอบพระเอกเลยมันหล่อเท่ ใส่เสื้อคลุม เวลาคุยก็หันหลังคุย โอ้โห จะหล่ออะไรขนาดนั้น ซึ่งตอนเขียนสคริปต์แรกๆนี่ผมมีอะไรให้บ่นเยอะเลยนะครับ แต่ หนึ่งจุดหนึ่ง นี่เขาแก้หมดเลย ทั้งตอนแรกเกมก็หยุดไม่ได้แบบตูเล่นเกมคนเดียวทำไมจะหยุดไม่ได้ เองจะไปก๊อปปี้เขาขนาดนั้นเลยเหรอ บางอาวุธก็โกงเกินไป เวทมนต์ก็กาก เบาเบา แต่หลังจากที่ปรับ patch ก็ แก้หมดแล้ว แต่ที่โมโหที่สุดก็คือ bug ปั๊มตังค์นะครับ เวลาเราตายเนี่ยเราสามารถเก็บเงินที่ตกได้ใช่ไหมครับ และถ้าเรากดใช้ไอเทมเพิ่มตังค์ที่เราได้รับ เราก็จะได้เงินที่ตายเพิ่มขึ้น แล้วคุณก็กระโดดตายไปเรื่อยๆ แต่ที่ผมไม่รู้ก็คือ ถ้าเงินมันเกิน สามพัน ล้าน เงินจะเหลือศูนย์ครับ และใช่ครับ ผมเล่นเกมเกือบจบ และผมก็ฟาร์มตังค์เกิน สามพัน ล้าน เหลือศูนย์ ไม่เป็นไร ผมก็เลยแบบ โอเค save นี้ ผมยอมเล่นใหม่ เพราะผมจะปั๊มตังค์ ผมอยากปั๊มตังค์ จริงๆผมจบไปรอบนึงแล้วนะครับ ผมก็มาจะมาปั๊มตังค์ save นี้ ผมเริ่มเล่นใหม่เลย เล่นไปเล่นมา เหลือบอสตัวสุดท้ายแล้ว จบบอสตัวนี้ผมจะไปปั๊มตังค์แล้ว แต่ว่ามันดึกแล้วผมก็เลยนอน ตื่นเช้ามาอัปเดต หนึ่งจุดหนึ่ง แก้บั๊กนี้ โอ้ no